ไม่เอาคนไทยเร็วมาเข้ามาเร็วหนุ่มๆ เปิดใจให้คนไทยอยู่ เต๋าวันนี้เล่นหรือเปล่าโอ้โหเต๋าบอกเห็นคิวแล้วผมไม่อยากรอเลย โอ้แป๊บเดียวเองห้องนี้เล่น5 นาทีเร็วแน่นอน ปื๊ดป๊าดอะปื๊ด ป๊าดอะ บอกเลย ภาณุพงศ์คนไทยแน่นอนอันเนี้ยเล่นเลย ต้องรอไม่ต้องสืบเอ้ยที่สามแล้วที่สามก็ยังสู้ไม่ได้
คิวเยอะจัง
ไม่เยอะเล
ฝันดีครับคนไทย
ย ไม่เยอะเลยเล่นเถอะนะ
ต้อง6 นาทีแล้ว
นานเกินโดนเยอะโดนจับเดี๋ยวโดนสับเยอะเกิน <laughs> แต่โดนยิงเยอะเกิน
เร็วนี้โดนยิงใช่ไหม
ใช่เลยแค่5 นาทีเองโดนตั้งหลายโอ๊ยทำไมเกี้ยว
ตกปิดวีซีดีเดี๋ยวโดนบิด
กดรัว
ขึ้นเลย ขึ้นลงบิดขึ้นเลยมันไหลเลย
น้องคนนั้นไปไหนแล้ววันนี้
เออดีละดีละให้น้องเขาไปพักผ่อนบ้างเนาะ <laughs> ให้น้องเขาไปพักผ่อนบ้างเนาะเขาคงจะเสียงแหบแล้วแหละพูดเยอะเกิน <laughs> พูดเยอะเกินให้น้องเขาไปพักบ้าง
ช่วงงานที่แตกอยู่ฝ่ายเลย
มาช้าไปปะ
ช้าดิเราอะ เปิดห้องฟรีไปแล้ว2 ห้อง จะไอ้รอมึงนะครับ เพิ่งจะเล่นคิวนี้ตาที่3ของวัน จริงๆแล้วมันไม่ได้ช้าที่อะไรมันช้าที่ตอนเข้าเกมนี่แหละมันช้าตอนนี้แหละ อ้าวครับช่วยเคาะจอหน่อยได้ไหม ช่วยกันเคาะจอหน่อยได้ไหมครับ
ห้องสามจาดมา น้องเขาดูมุ่งมั่นกับเบเบ้มากเลยนะ
เอ้ยขอบคุณที่มุ่งมั่นฮะแต่มันมั่นเกิน <laughs> มันมั่นเกิน มุ่งมั่นเกินเกินร้อยอ่ะ ไป โอ้โห จานใครเนี่ยโอ้โหตึงขนาดนี้
พี่กินข้าวกับอะไรสวยจัง
พี่เขาพี่กินข้าวกับช้อนบางทีก็กินกับส้อมบางทีก็ตะเกียบ บางทีก็ใช้ถ้วยบ้างจานบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อะไรอ่ะ
จะปิดวีซีตายเลย
ใช่ป่ะ เขาถามว่ากินกับอะไร
ไป
จะได้ไปกินบ้างใช่ไหมอยากสวย จะได้ไปกินบ้าง
วาสนาผู้ใดน้อ
ขอบคุณครับ
วาสนาผู้ใดน้อ
<laughs> ลาซีโอ
โดหาสิบได้อยู่
CEO เต๋าค่าฮักเจ้า 50 บาท
ขอบคุณครับ
เล่นด้วยครับ
หาสิบไปเสียดายเลย
ขอบคุณคร
หาสิบบาทเลยั
บ
ฉายาจารย์เบ้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
มีคนโดมา โดไม่เห็น
ไม่มีจานเลยทั้งนั้นแต่เต่าต่อตะโดโซนะครับขอบคุณนะจันต่อหลุดเฉยเลย ไม่จบเกมเลย
เดือนหนึ่งเขาได้มือหนึ่งละ
ต่อรอหน่อยนะขอบคุณนะขอบคุณนะคะ
รัดคิวกี่บาท
เขาเหล็กเหล็กในซ้ายไหม
ตาย 500จัดมา
หรือว่า
จัดมาเพราะว่าคนที่ตาต่อไปเนี่ยเขาโดนไปต้อง200เลยนะยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
ฟังเสียง
เขาตาต่อไปนี่เขา200เลยนะ
รอได้สองครับ
ขอบคุณนะครับ
เกิน 5,555
เอ้ยก็คนต่อไปที่จะเล่นเขา200เลยนะ
เดี๋ยวค่อยแก้มือใหม่
เดี๋ยวคอยแก้มือใหม่
โอ้โหล้มได้ไงวะ
ยังไม่เห็นเขาเลยเนี่ยยังไม่เห็นในตอเลยเนี่ยชื่อเขายังไม่ขึ้นเลยเนี่ยแต่เขาน่าจะเปิดเกมรออยู่ ค่อยแก้มือใหม่วันไหนพรุ่งนี้เหรอ พรุ่งนี้เหรอ
โอ้โห
ขอบคุณนะคะจะเต๋า จานโดโซจ๋ารอหน่อยนะจ๋าอย่าเพิ่งรีบนะอย่าเพิ่งรีบจบผมอย่าเพิ่งรีบจบผม ผมกลัวแล
รอ้พี่อยากโดนยำเหมือนเมื่อวาน
ว โอ้ย
ดีครับ
โอ้พี่ไม่เก่งเลย เล่นเก่งเป็นบางวันเล่นเป็นเป็นบางวันไม่ใช่เล่นเก่งเล่นเป็นเป็นบางวันบาง
โอ้โหทำไมก้มไม่เหนียวใช่ไหม
เวลอัพใหม่แล้วพอได้ไหมครับจานเป้
วันก็เล่นไม่เป็น โดนแล้วเนี่ย
สวัสดีครับป้า
เอ้ยขอ
ผมจะจุดตายเรียบร้อย
เร็วอัพหมายแล้วพอไหมอดได้ดิวิ่งเร็วมาก สวัสดีครับโอ้ข้าวต้มมัดสวัสดีครับคุณอันดิเมีย
สวัสดีครับเป้
สวัสดีครับ จิงโจ้สวัสดีค่ะตอบไม่ทัน ไปตอบไม่ทันแล้ว ไม่รู้จะมองเกมหรือจะมองจอกันดี <laughs> จังหวะนี้ไม่รู้จะมองเกมหรือจะมองจอกันดี เปิดหรือเปล่า ฮึบ ยังไง
กูว่าเปิดไปวะ
ทำไมนิ่ง โอ๊ยนึกว่าจะเปิด
ต้องยิงแล้ว
ต้องยิงแล้ว รออยู่รอจังหวะอยู่
มองตากันเลยมา 5,555
มองตากับเฮ้ย
พอเขาเงียบก็บอกไม่มีใคร
อ้าวเหรอ ก็คุยมาเถอะ พร้อมคุย ในสถานการณ์ที่เหมาะสม พร้อมคุยในสถานการณ์ที่เหมาะสม
โดนเลย
อ่าอึบอ่า อ่าอึบ ไอ้อะ โอ้โหจังหวะมันโบ๊ะบ้าเจอช้าพึบพึบพับพับอย่างเงี้ยเลยอ่ะ เอ๊ะยังไงงง
นี้
นี่ <laughs> โอ้ยโอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะ นี่ <laughs> ยา กระตุกไหม อุ้ยหอฝั่งนู้นเล่นทีเพอ ฝั่งนู้นเล่นทีเพอ เอ้ยฝั่งนู้นใจเย็น
พริ้วเชียวนะช่วงนี้
พิวเชียวนะช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าโฟกัสที่เกมอะจะพิวแต่ถ้าเกิดว่าโฟกัสที่การคุยอะด้วยเลยมัน จะลืมจะไม่ได้มองจอ ช่วงนี้โคนามิเป็นใจ ไม่ค่อยทำให้เราอืดช่วงนี้โคนามิเป็นใจ ไม่รู้เป็นลูกรักโคนามิตั้งแต่เมื่อไหร่ ปกติหน่วง ปกติหน่วงวิ่งไม่ไปวิ่งไม่ออก
วันต้องมานั่งคุยเฉยๆน่าจะดีนะ500
เอ้ยโห เกือบไปแล้ว วันต้องมานั่งคุยเฉยๆ เคยแล้วไม่เห็นมีใครมานั่งดูเลย เคยแล้วไม่มีใครมานั่งดูเลย ย่าโอ้โห ต้องเล่นไปด้วยคุยไปด้วยคนดูบอกชอบ <laughs> คนดูบอกชอบ ไม่ชินไม่ชินคุยเฉยๆไม่ชิน โอ้ยโอ้โหจานยังตึงเกิน ใจเย็นใจเย็นนะฝั่งนู้น ฝั่งนี้ใจเย็นนะฝั่งนี้ขอบคุณใจส้มด้วยนะคะคุณบีแบงค์
เรียบร้อยครับตีเสมอได้แล้วครับ อืม
โอ้ยโดนแล้วเมสซี่โอ้ยฮะเมสซี่อยู่ฝั่งนี้เหรอ โอ้ยโดนแล้วโอ้โหเร็วเกิน
อืม
ช็อกเมสซี่หนึ่งเมสซี่อยู่ฝั่งนี้ช็อกหนึ่ง
อืม
<laughs> เมสซี่ซ้าย อ๋อไม่ใช่ CF
ฮอนล่า
อื
อ๋อ
ม
ฮอลลา วันนี้ฮอลลา
แต่พรุ่งนี้ตัวชี้ได้โอ้โห
อ้าวพี่แบงค์ you not Thailand โอ้ ฮอลลา nice to meet you Bye. เออ เออ จานรอหน่อยนะคะจานรอต้องรอกันหน่อยนะคะ
ดีครับ
คนไทยเรา โอ้ เอาเลย
โดนอีกแล้ว
โอ้ยขอไม่ถึงมันกระตุก เปิดไม่ติดเลย
สลับตุ้มนะครับ
โอ้ยหัวเข้าเฉย <laughs> โอ้เข้าแบบฮะเข้าได้ไงเนี่ย เล่นเขาเล่นเองยังงงเลยมันเป็นลูกที่เหลือเชื่อมากเลยมันเป็นแบบเหมือนโคดามิเข้าข้าง ลูกโคดามิเข้าข้างชัดๆเลยนั้น
บอมเดียอามิกาดิพอยวามาสโตกา
เอ้ยเอ้ยจ้าโอ้โหจุกยื โอ้ นะครับช่วยคอจอได้ไหมครับป้ายสองเหมือนเดิม
เดี๋ยวรู้
โอ้ยจาน โอ้ยเจ็บจี๊ดเห็นชื่อจานโดโซแล้วเจ็บจี๊ด สงสัยฉันจะไปโดนเข้าข้างแล้วเล่นกับคนนี้ ลูกรักเดี๋ยวรู้ว่าใครลูกรักพี่โคอะไรอย่างงี้ป่ะ เดี๋ยวรู้ว่าใครลูกรักพี่โคเดี๋ยวรู้ อันดิวสวัสดีครับ ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
โอ้ยชิบหาย
ทึบไป ต่อไปเป็นเต้ากรนะจ๊ะ เขาหายเลยคนนี้ <laughs> คนนี้เขา introvert ประมาณ 100% เน้น <laughs> เน้นเปย์ไม่เน้นคุย ไม่เน้นอยู่ด้วย ไม่เห็นชื่อเลยเนี่ย เน้นเปย์ไม่เน้นคุยเพราะ introvert ประมาณ 100% เปเป้ว่าเปเป้ introvert แล้วนะ เจอคนใจดี เจอคนใจดีที่เป็น introvert เหมือนกัน เอ้ยขอเตะทิ้งเหรอ เตะทิ้งเหรอ
71,898.
ไป สักลูก ให้ชื่นใจ ฮึบ ฮึบ เอ้ยจ้าโอ้โหสกัดเราอะ ดาวรุ่งเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เอ้ยขอ เอาเรือ
ดีครับน้องหล่า
น้องหลาเลยจ้ะ น้องหลา
สวัสดีครับน้องหล่า
สวัสดีค่ะคุณแซม คุณซิม เออ มันจะยิงแล้วนี่ ยิงแต่ตรงนี้แหละ ไอ้โห หลอนม่วงมาทำไมเนี่ย หลอนม่วงมาทำไมเนี่ย มาทำไม อุ้ย อุ้ยโหเตะไม่ติดเอาคุณใจส้มค่ะพระเจ้า
จริงคิวกี่โลงะ
สวัสดีค่ะจองได้เลยนะคะพระเจ้าตอนนี้มีอยู่อีก2-3 คน เอ้า
2-2ครับ
เฮ้ยขอโดนแล้วยังไง เอ้ยขอโดนเลย ดักไม่รู้จะไปดักทางไหน
นะแต่เวลาเราก็แพ้หรอวะ เป็นน้ำสองครั้งเราตีเสมอเสียสองครั้ง
นึกว่าจะชนะแล้วนะเนี่ย มาตึงขนาดนี้ล่ะ ทำไมตึงขนาดนี้ล่ะอาจารย์ นึกว่าลงแรงเลยเนี่ยโอ้โหอาจารย์ตึงเกิน เอ้ยทำไมมันอืดอะ อืดเกิน หลอดม่วงก็อืดสิคะเป้เป้ค่ะไม่ไปยิงหลอดม่วงทำไมอะ
There will be 1 minute added time.
โอ้โห
อืม
จบเลยเสมอแล้ว โอ้ยพลิกเกมเก่งจริงๆเลยฝั่งนู้น ไป ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากมากเลยนะจ๊ะ ตะกอน
อันยอง
อันยองในเกาะ